Cause I got you in my, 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 my mind. Babe, I want you to let me get you dance tonight. And I will never gonna make you cry. You know I'm gonna be there by your side. Cause I got you in my, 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 my mind.
สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับคุณครูแม่ติ๊กอีกแล้วนะคะวันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับสาระวิชาคณิตศาสตร์นะเด็กๆเห็นไหมคะวันนี้แม่ติ๊กเตรียมอะไรมาให้เด็กๆได้ชมนะครอบครัวอะไรนี่ รูปอะไรคะลูก นกเพนกวินนะคะวันนี้มีครอบครัวนกเพนกวินมาด้วยนะคะเด็กๆช่วยกันนับสิมีแมวน้ำด้วยนะคะมีอีกตัวหนึ่งเด็กๆช่วยกันนับว่าทั้งหมดมีกี่ตัวนะคะอ่ะนับพร้อมแม่ติ๊กเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแล้วก็สิบนะคะเด็กๆคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับจำนวนคู่แล้วก็จำนวนคี่นะคะเด็กๆรู้ไหมนะ ว่าอันไหนคือจำนวนคู่คู่เป็นแบบไหนนะคะอ่าแล้วแม่ติ๊กจะทดสอบให้ดูนะจำนวนคู่ก็คือจำนวนที่จับกันนะคะเอามารวมกันแล้วมันได้คู่ออกมานะคะสมมุติว่า นะคะสองตัวนี้นะลูกนะอันนี้นะคะจับคู่กันได้แบบนี้เขาเรียกว่าหนึ่งคู่นะลูกอันนี้คือหนึ่งคู่นะคะพวกนี้คือหนึ่งคู่นะต่อไปถ้าแม่ติ๊กจับมาแบบนี้นะคะ ก็คือสองคู่อันนี้คือเป็นคู่กันแล้วนะลูกนะคะจำนวนคู่คือสามารถจับคู่กันได้ นะคะอ่าต่อไปถ้ามีอีกคู่หนึ่งมาแบบนี้นะคะเราได้กี่คู่แล้วลูกหนึ่ง สอง สามคู่นะคะอันนี้มาเป็นคู่นะคะอันนี้ก็คือ จำนวนคู่นะคะคู่หนึ่งมีสองนะลูกหนึ่ง สองก็คือเลขสองมันก็ต้องเป็นจำนวนคู่นะคะอันนี้ถ้าเป็นสองคู่จำนวนมันคือเท่าไหร่ลูกหนึ่ง สอง สาม สี่จำนวนมันก็คือสี่นะคะก็แปลว่าเลขสี่เป็นจำนวนคู่ต่อมา ถ้าเป็นสามคู่แล้วลูกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมันก็คือเลขหกเป็นจำนวนคู่ใช่ไหมลูกง่ายๆนะคะเด็กๆนะคะวาดรูปสิ่งของหรือนำสิ่งของก็ได้ลูกมาจับคู่กันนะคะอ่าเป็นหมวดหมู่กันแบบนี้นะคะสมมุติว่าแม่ติ๊กวางไว้นะคะแม่ติ๊กไม่บอกว่ามันคืออะไรนะคะพอแม่ติ๊กมาวางไว้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะอ่าวางไว้แล้วเนาะ อ่าเด็กๆนะคะลองนับนะคะว่ามันจะแทนค่าด้วยตัวเลขอะไรหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้า หก เจ็ดแล้วให้เด็กๆนะคะช่วยแม่ติ๊กแยกออกก็คือจับคู่มันออกลูกนะคะหาคู่ให้มันนะลูกนะคะหาคู่ให้นกเพนกวินซิว่าเป็นแบบไหนอันนี้จับคู่มาแล้วได้หนึ่งคู่ใช่ไหมคะอ่าอันนี้ได้หนึ่งคู่เนาะอันนี้ก็คือ สองคู่แล้วนะคะอันนี้จับคู่แล้วนะจับคู่มันมาอันนี้คู่ที่สามตัวนี้มีคู่ไหมลูก ไม่มีนะคะเมื่อกี้เด็กๆนับได้เจ็ดใช่ไหมคะก็แปลว่าเลขเจ็ดไม่ใช่เลขคู่ไม่ใช่จำนวนคู่มันก็เป็นจำนวนคี่นะคะง่ายๆนะลูกนะอ่ะสมมุตินะคะแม่ติ๊กมารวมใหม่นะลูกนะจำนวนนี้อ่ะทีนี้แม่ติ๊กจะให้เด็กๆช่วยแม่ติ๊กนะคะจับคู่ให้มันเด็กๆลองจับสิคะ อ่าจับคู่ให้มันอ่ะก่อนอื่นที่จะจับคู่เด็กๆนับก่อนจะได้รู้จำนวนนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมันคือเลขอะไรลูกมันคือหกนะคะแทนค่าด้วยตัวเลขก็คือหกทีนี้ให้เด็กๆจับคู่อ่าคู่หนึ่งมีสองแม่ติ๊กบอกนะมีสองตัวนะคะจับคู่มันมาหนึ่ง สองคู่ สามคู่อันนี้ไม่มีเศษลูกอันนี้ไม่มีเศษเลยนะคะมันมีครบทุกคู่ก็แปลว่าเลขหกเป็นเลขอะไรลูก เลขหกเป็นเลขคู่ นะคะเยี่ยมมากทีนี้ง่ายๆเนาะอ่ะทีนี้แม่ติ๊กจะเอามาสองตัวแบบนี้ นะคะอ่าแทนค่าด้วยเลขสอง นะคะทีนี้ลองจับคู่ซิคู่หนึ่งมีสองใช่ไหมคะลูก ได้หนึ่งคู่ ก็แปลว่าเลขสองเป็นเลขคู่หรือเลขคี่ลูก อ่าเลขสองเป็นเลขคู่ต่อไปถ้าเป็นเลขสามอ่าแทนค่าด้วยสิ่งของนะคะแต่มันคือเลขสามเนาะหนึ่งสองสามคือเลขสามนะคะอ่าทีนี้ให้เด็กๆจับคู่ปึ๊บอยากได้ตัวเล็กกับตัวใหญ่คู่กันแต่ว่าตัวนี้ไม่มีคู่ก็แปลว่าเลขสามมันคือเลขอะไรลูก เลขสามคือเลขอะไรคะ ก็เป็นเลขคี่ต่อไปถ้าแม่ติ๊กแทนนะคะรูปภาพจำนวนสี่ ชิ้นนะคะเด็กๆนับด้วยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ทีนี้จะให้เด็กๆจับคู่นะคะ แยกออกมาหนึ่งคู่สองคู่อ่าก็แปลว่านะคะมันมีสองคู่เลขสี่ก็เป็นเลขอะไรลูกเลขสี่ก็เป็นเลขคู่นะคะง่ายๆนะลูกนะถ้าเด็กๆอยากรู้ว่าแต่ละตัวเลขมันเป็นเลขคู่หรือเลขคี่เด็กๆเอาสิ่งของมาแล้วก็จับเหมือนแม่ติ๊กกับลูกเด็กๆจะได้รู้นะคะต่อไปถ้าเป็นเลขห้านะคะแทนสิ่งของด้วยห้าชิ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าทีนี้เด็กๆจับคู่กันลูกคู่ที่หนึ่ง คู่ที่สอง แต่มันเศษก็แปลว่าเลขห้าเป็นเลขอะไรลูก เลขห้าเป็นเลขคี่เพราะว่ามันมีเศษนะคะต่อไปนะคะแม่ติ๊กแทนจำนวนนะคะเลขหกใช่ไหมลูกอ่ะทีนี้เลขหกนะคะด้วยนกเพนกวินหกตัวนับนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกทีนี้ให้เด็กๆนะคะจับคู่ นะคะแยกมันออกมาคู่ที่หนึ่ง คู่ที่สอง คู่ที่สามได้ทั้งหมดสามคู่ก็แปลว่าเลขหกเป็นเลขอะไรลูกเป็นเลขคู่เพราะว่ามันสามารถจับคู่กันได้ครบทุกคู่ครบทุกตัวเลยนะคะต่อไป เลขเจ็ดนะคะแทนด้วย จำนวน นกเพนกวินเหมือนเดิมนะคะเด็กๆนับค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะทีนี้เด็กๆจับคู่ค่ะหนึ่งคู่ สองคู่ สามคู่ใช่ไหมคะเศษหนึ่งก็แปลว่าเลขเจ็ดเป็นเลขคี่เก่งมากค่ะทีนี้นะคะต่อไปเลขเจ็ดแล้วเลขอะไรลูกต่อไปเลขแปดใช่ไหมคะอ่าแทนด้วยนกเพนกวินเหมือนเดิมแปดตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดทีนี้ให้เด็กๆช่วยแม่ติ๊กจับคู่ให้มันค่ะคู่ที่หนึ่ง คู่ที่สอง คู่ที่สามแล้วก็คู่ที่สี่ได้สี่คู่ ดังนั้นนะคะเลขแปดก็เป็น เลขอะไรลูกเลขคู่เก่งมากนะคะต่อไป เลขแปดแล้วเลขอะไรลูก ต่อไปเลขเก้านะคะแทนด้วยเก้าตัวเหมือนเดิมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ อ่าเก้าตัวใช่ไหมคะ อ่าทีนี้เด็กๆมาจับคู่ให้มันนะคะ นะว่ามันจะเป็นเลขคู่หรือเป็นเลขคี่นะคะเลขเก้านะหนึ่ง สอง สาม สี่เศษหนึ่งเลขเก้าก็เป็นเลขคี่นะคะง่ายๆนะลูกต่อไปตัวสุดท้ายแล้วนะคะ แทนด้วยจำนวนก็คือสิบนะคะ แมวน้ำมาด้วยนะคะครบสิบพอดีนะดูสิหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะทีนี้จับคู่ให้มันลูกเลขสิบจะเป็นเลขคู่หรือคี่หนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่คู่มีทั้งหมดห้าคู่ครบพอดีดังนั้นเลขสิบก็เป็นเลข อะไรลูก เลขสิบเป็นเลขคู่เยี่ยมมากนะคะสรุปได้ว่านะคะจำนว นะคะที่เป็นจำนวนคู่คือจำนวนที่แทนด้วยตัวเลขที่ลงท้ายด้วย เท่าไหร่ลูกสอง สี่ หก แปดแล้วก็สิบนะคะส่วนจำนวนคี่นะคะก็คือเลขที่แม่ติ๊กไม่ได้กล่าวเมื่อกี้คือเลขอะไรลูกเลขหนึ่ง นะคะจำนวนคี่เลขสาม เลขห้า เลขเจ็ด แล้วก็เลขเก้านะคะเด็กๆอย่าลืมไปทบทวนหาสิ่งของนะคะมาแทนเหมือนแม่ติ๊กนะคะเด็กๆจะใช้จำนวนตัวเลขนะคะจำนวนสิ่งของที่เยอะกว่าแม่ติ๊กนะคะอาจจะเป็นเลขสองหลักก็ได้แต่วันนี้แม่ติ๊กสอนเป็นเลขหลักเดียวนะคะถึงเลขสิบนะคะอ่าทีนี้นะคะ การบ้านนะคะวันนี้การบ้านก็เด็กๆนะคะก็ให้เด็กๆไปฝึกเขียนนะคะ เลขคู่เลขคี่มานะคะจำนวนไม่เกินสิบนะคะเมื่อกี้เลขคู่มีเลขอะไรบ้างเลขคี่มีเลขอะไรบ้างแยกมานะคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะแม่ติ๊กต้องขอลาเด็กๆไปแล้วเด็กๆอย่าลืมนะคะกลับไปทบทวนบทเรียนที่แม่ติ๊กพาเรียนวันนี้นะคะแล้วคอยติดตามคลิปต่อไปว่าแม่ติ๊กนะคะจะนำสาระเกี่ยวกับวิชาอะไร มาฝากเด็กๆอีกนะคะวันนี้แม่ติ๊กขอต้องขอลาไปแล้วนะคะคุณครูอมตะวิทยานะคะสวัสดีค่ะเด็กๆ